สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆ คนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ ก็คือ นะครับการบวกลบเศษส่วนนะครับ จำนวนคละนะครับ ซึ่งการบวกลบเศษส่วนจำนวนคละเราแยกเป็น 2 กรณีด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาที่ตัวส่วนนะครับ เราแยกเป็น 2 กรณี ให้นักเรียนพิจารณาที่ตัวส่วนครับ กรณีที่1นะครับ ถ้าตัวส่วนเท่ากันนะครับ นักเรียนสามารถนำเศษมาบวกลบกันได้เลยนะครับ2นะครับ กรณีถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ นักเรียนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ นักเรียนจึงจะสามารถบวกลบกันได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำส่วนให้เท่ากัน จะ ต้องพิจารณาที่รูปแบบของตัวส่วนนะครับ คุณครูได้แยกเป็น2รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือรูปแบบที่1นะครับ เราสามารถที่ทำตัวส่วนตัวหนึ่งเนี่ยให้เท่ากับอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ซึ่งก็จะลดขั้นตอนในการ ทำนะครับ2นะครับ กรณีที่ไม่สามารถทำตัวส่วนตัวหนึ่งให้เท่ากับตัวหนึ่งได้เนี่ย เราก็ต้องมีวิธีมาช่วยนะครับ ตัวช่วย ซึ่งก็มี 3 วิธีด้วยกันนะครับ 1 ก็คือการหาครน ก็คือหาตัวส่วนที่เท่ากันที่ มีค่าน้อยที่สุดนะครับ หรือตัวเลขที่น้อยที่สุดที่มันเท่ากันนั่นเองนะครับ 2 การใช้ตารางการคูณนะครับ ซึ่งการใช้ครนกับตารางการคูณเนี่ยเป็นการ วิธีหาคำตอบ ที่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน แต่การคูณไขว้เนี่ย จะ ทำให้ตัวเลขที่ได้นะมันมีค่าเยอะนะครับนั้นคุณครูจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แนะนำให้ใช้ครนดีกว่านะครับ ส่วนคำตอบของ เศษส่วนนะครับ เมื่อเราบวกลบกันเรียบร้อยเนี่ยนะครับ นักเรียนต้องตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ หรือ เป็นเศษส่วนจำนวนคละเท่านั้นนะครับ ไม่ให้นักเรียนตอบเป็นเศษเกินนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ให้ตอบเป็นเศษเกินนะครับ ให้ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละเท่านั้น คราวนี้เรามาดูตัวอย่างครับ แยกเป็นกรณีแล้วกันนะครับ กรณีที่1นะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างกรณีที่ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่1นะครับ กรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนักเรียนก็สังเกตที่ตัวส่วนข้างล่างไหมครับ มันเท่ากันแบบนี้นะครับ ดังนั้น เข้ากับกรณีหนึ่งคือถ้าตัวส่วนเท่ากันนะครับ ถ้าตัวส่วนเท่ากันเราสามารถที่จะบวกลบกันได้เลยนะครับคุณครูก็ดำเนินการบวกลบกันได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ครูจะบวกลบนะครับ คุณครูจะทำแบบนี้ครับ คุณครูจะเอาเศษข้างบน ก็คือ3บวก2แบบนี้ แล้วตัวส่วนข้างล่างที่เท่ากันอ่ะ คุณครูจะเอามาแค่ตัวเดียวครับ ก็คือเอาตัวแทนมันมาเลข8เลขเดียวแบบนี้นะครับ ทำไมคุณครูไม่เอามา2ตัวครับทำไมไม่ทำแบบข้างบน เพราะว่าอะไร กันความผิดพลาดนะครับ นักเรียนจะเอามาบวกกัน อย่างเช่นคนนี้ถ้านักเรียนทำผิดนะครับ นักเรียนจะเอา3บวก2เป็น 5 ข้างล่างนักเรียนจะเอา8บวก8เป็น 16 แบบนี้ถือว่าผิดนะครับ ดังนั้นคุณครูก็จะมีวิธี กันความผิดพลาดก็คือ ให้นักเรียนเขียนแบบนี้เสมอ คือถ้าส่วนเท่ากันให้เขียนตัวเดียวนะครับ การบวกลบจะมีเศษส่วนกี่ตัวก็ช่างครับ แต่ ถ้ามันเท่ากันนักเรียนเอามาตัวเดียวพอ เราก็ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ5ส่วน8เรียบร้อยครับ นักเรียนจะสังเกตว่าคำตอบที่ได้เห็นไหมครับ มันจะเป็นอะไรครับ เศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่านักเรียนจะไม่สามารถเอาแม่สูตรคูณแม่อะไรมาหารได้ทั้ง2ตัว ที่ลงตัวนะครับ ไม่มีแม่ไหนที่จะหารได้ทั้ง2ตัวแล้วมาลงตัวดังนั้น ข้อนี้ คำตอบ จึงสิ้นสุดครับ เป็นคำตอบเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ต่อไปข้อ2ครับ กรณีที่2นะครับ กรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ เข้าเขตแรกครับแบบที่1เข้าเขตแรกแบบที่1ครับ ก็คืออะไรครับ สามารถทำตัวส่วน ตัวหนึ่งให้เท่ากับตัวหนึ่งได้นะครับ อันนี้ แบบที่1อย่างเช่นข้อนี้ครับ นักเรียนจะสังเกตว่าเลข6เนี่ย คุณครูจะสามารถทำให้มันเท่ากับเลข12ได้ นะครับ กรณีแรกที่ไม่ค่อยยากนะครับ เราสามารถทำคำตอบได้รวดเร็ว คุณครูก็จะเขียนแบบนี้ครับ4ส่วน6แบบนี้ คุณครูรู้แล้วว่า6เนี่ย ต้องใช้แม่สูตรคูณแม่อะไรมาคูณถึงจะได้เท่ากับตัวนี้ ก็คือต้องเอาแม่2มาคูณแบบนี้6 2เป็น12แบบนี้ แล้วคุณต้องคูณทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ เครื่องหมายลบยังคงเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมันครับ มันอยู่ที่เดิมแล้ว เพราะว่าเราทำตัวส่วนตัวนี้ให้เท่ากับตัวนี้ เราไม่ต้องไปทำ ต่อครับ ดังนั้นก็จะได้แบบนี้มานะครับ ทำขั้นตอนนะครับ ข้างบนจับคูณกันเลยครับ4 2เป็น8ข้างล่างเป็น6คูณ2เป็น12เห็นไหมครับว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ อย่างนี้เราก็สามารถดำเนินการเหมือนข้างบนได้เลย ก็คือสามารถบวกลบกันได้เลยนะครับ กูจะทำเหมือนข้างบนนะครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแบบนี้นะครับ คุณครูก็จะเขียนตัวแทนมาเหมือนเดิมนะครับ8ลบ2นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น12แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ทำต่อครับบวกลบกันธรรมดาครับ8ลบ2ก็จะเป็น6ข้างล่างเหลือ12แต่ตอนที่เราตอบเองครับว่ามันเป็นเศษส่วนครับที่คำตอบออกมาแต่มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณครูสามารถเอาแม่6มาหารได้2ตัวครับแบบนี้ครับ ทั้งเศษและส่วนครับเห็นไหมครับเมื่อครูหารแล้วมันก็จะได้คำตอบมาแบบนี้นะครับ6หาร6ก็จะได้เท่ากับ1 12ตั้งหาร6ก็เท่ากับอะไร2ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จึงจะเป็นคำตอบที่เราต้องการนะครับก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่สามารถเอาแม่อะไรมาหารเศษ1ส่วน2ได้แล้วนะครับเราก็จะตอบเลยข้อนี้นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือตัวอย่างที่2ครับ กรณีที่เราสามารถทำตัวส่วนตัวหนึ่งให้เท่ากับตัวหนึ่งได้ครับ เอามาดูแบบที่3ครับแบบสุดท้าย กรณีที่เราไม่สามารถทำตัวส่วนอีกตัวหนึ่งให้เท่ากับตัวหนึ่งได้นะครับ คุณครูก็แนะนำให้ใช้วิธีการหาคอรนอนะครับ ทำเดิมครับ เหมือนเราเคยทำมาแล้ว คุณครูจะนำตัวส่วน2ตัวนี้มาหาตั้งหาคอรนอครับ หาคอรนอนะครับ มองเห็นนะครับ หาเลยครับ หาซะเลย 9 กับ 12เอาแม่อะไรหารครับ แม่3เนาะ3ครับ 3 3 เป็น 9 3 4 12เห็นไหมครับ 3 4 12 เห็นไหมครับ หมดแล้วครับ ไม่สามารถหารต่อได้แล้วนะครับ เราก็ ตัว L นะครับในการหาคอรนอก็ตัวที่อยู่ในตัว L เนี่ยมาคูณกันก็คือ3คูณ3คูณ4นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ 3 3 เป็น 9 9 2 18 9 3 9 4 36 ก็จะได้เป็น 36 นะครับ เราก็มาดำเนินการทำต่อฝั่งนี้นะครับ เมื่อได้คอรนอมาแล้วก็คือ 36 9 นะครับ ลบกับ 15 ส่วน 12 ครับ 9 นะครับ เราต้องการให้เป็น 36 ครับ ที่เราหาคอรนอเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นเราต้องหาตัวคูณมาคูณให้ได้ 36 นั่นจะสังเกตตรงนี้ครับ 9 คูณอะไรครับ 9 คูณ 4 ครับ ข้างบนต้องคูณ 4 ด้วยแบบนี้นะครับ 12 เหมือนกันครับ เราต้องการให้เป็น 36 ก็ต้องหาตัวมาคูณครับ ดูไหมครับ 12 อะไรมาคูณ 12 ครับ 3 ครับ ข้างบนต้องคูณ 3 แบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้คำตอบมาแบบนี้นะครับ ข้างล่างต้องเป็น 36 อยู่แล้วนะครับ เราเขียนเศษส่วนรอไว้เลยนะครับ อันนี้คุณครูสอนในชั้นเรียนบ้างแล้วนะครับ ถือเป็นการทบทวนนักเรียนนะครับ เราจะเหลือแต่ข้างบนครับ 12 4 เป็น 48 เอา 15 คูณ 3 ครับ 15 2 30 15 3 เป็น 45 ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ารูปแบบเดิมก็คือเมื่อเราทำส่วนให้เท่ากันแล้วนะครับ เราก็เอาตัวแทนมันมาไงครับ เขียนตัวเดียวนะครับ ข้างบนก็จะได้เป็น 48 ลบกับเท่าไหร่ครับ 45 นะครับ ตัวส่วนก็จะเป็นตัวเดียวครับ 36 นะครับ เอา 48 ลบ 45 ครับ ก็จะเป็น 3 ส่วนเท่าไหร่ครับ 36 ก็เร็วนิดนึงนะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้นะครับ อันนี้ part นี้เราอาจจะทด ในใจทดในกระดาษ แล้วเราก็นำมาเขียนก็ได้ครับแต่ว่าคุณครูก็อยากให้นักเรียนเขียนไว้เวลาทำแบบฝึกหัดให้เขียนไว้ด้านซ้ายมือนะครับแล้วเอาค่าของครนมาหารด้านขวามือ ตอนนี้จะสังเกตว่าเราสามารถจะไม่ได้สามารถตอบแบบนี้ได้เพราะว่าอะไรครับเราสามารถมีแม่อะไรมาหาร2 ตัวได้อีกครับก็คือแม่อะไรแม่3ครับ แบบนี้ครับ หารทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับก็จะได้ค่าใหม่เกิดขึ้นก็คือ3หาร3ก็คือ1ครับ ส่วน3หาร36ก็3 1เป็น3 3 2เป็น6ก็จะได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน12นะครับก็เรียบร้อยครับเพราะต่อไปไม่สามารถเอาแม่สูตรคูณอะไรมาหารได้อีกแล้วนะครับเราก็ตอบเลยข้อนี้1ส่วน12เป็นคำตอบ สุดท้ายนะครับที่ตอบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับก็คือทั้งหมดก็คือวิธีการหา การบวกลบเศษส่วนนะครับโดยมีรูปแบบต่างๆกันอยู่ ประมาณ2กรณีใหญ่ๆแล้วก็มี3รูปแบบ นะครับที่การ แก้ปัญหากรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมนะครับตัวอย่างต่อไปสำหรับคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ